สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM channel กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับคลิปนี้จะมาพูดคุยในเรื่องที่หลายๆท่านเองถามมาถึงการที่มนุษย์เราเกิดมาแตกต่างกันนั้นเหตุปัจจัยหรือกรรมเก่าที่เราทำไว้นั้นมันเกิดจากอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆท่านเองเกิดมาลำบากยากจนบางท่านเองก็เกิดมาร่ำรวยบางท่านเองถูกกดขี่ข่มเหงเกิดมาลำบากเหลือเกินบางท่านเกิดมาพิการ พระพุทธองค์ตรัสในเรื่องนี้เอาไว้หลายประการด้วยกันนะครับอย่างเช่นคนที่เกิดมาแล้วทำให้ตัวเองนั้นมีอายุสั้น ก็คือเกิดมาเนี่ยตายก่อนวัยอันควรบางคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยอายุก็ไม่มากลูกกำลังที่เข้าโรงเรียนก็มาด่วนเสียชีวิตไปก่อนหรือบางท่านกำลังเพิ่งเรียนจบใหม่ๆกำลังจะเข้าทำงานลูกสาวลูกชายก็มีอันต้องเป็นไปด้วยเหตุใดเหตุหนึ่งเรียกว่าตายก่อนวัยอันควรเหตุปัจจัยเนี่ยพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเกิดจากวิบากกรรมที่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงเขาคิดว่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั้นไม่มีบาปไม่มีกรรมแต่จริงๆแล้วมันส่งผลข้ามภพข้ามชาตินำพาให้ตัวเองนั้นเป็นผู้ที่มีอายุสั้นส่วนผู้ที่เกิดมามีอายุยืนก็คือตรงกันข้ามเลยเป็นคนที่มีเมตตามีความเกื้อกูลต่อสัตว์ทั้งหลายไม่ประหัตประหารสัตว์ทั้งหลายก็คือไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตพอเกิดมาในชาตินี้ก็เป็นคนที่มีอายุยืน หรือบางท่านเองแถมอายุยืนแล้วก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงด้วยคนที่มีสุขภาพแข็งแรงเจ็บป่วยน้อยมีโรคน้อยเหตุปัจจัยก็คือเป็นคนที่ไม่เบียดเบียนใครไม่ทำร้ายไม่ตบตีไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเป็นคนที่มีเมตตามีความเกื้อกูลแบบนี้ก็จะสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนแต่บางท่านนี่เจ็บป่วยตลอดเลยเกิดมานี่มีสารพัดโรคคนเหล่านี้เป็นคนที่ชอบเบียดเบียนมนุษย์หรือเบียดเบียนสัตว์อื่นอย่างเช่นบางท่านเองเนี่ยเบียดเบียนสัตว์เพื่อความสนุกยิงนกตกปลาเพื่อเกมกีฬาหรือเพื่อความสุขต่างๆอย่างนี้มีบาปกรรมนะเป็นการเบียดเบียนและก็เป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตัวเองโดยไม่จำเป็นพอวิบากกรรมส่งผลจะเป็นคนที่มีโรคมากคือสุขภาพร่างกายจะไม่สมบูรณ์สุขภาพร่างกายจะไม่ดีบางท่านนั้นถึงกับนอนติดเตียงหรือบางท่านเองที่เกิดมาแล้วก็เป็นคนที่มีศักดาน้อยคนที่มีศักดาน้อยก็คือมีอำนาจวาสนาน้อยสู้คนอื่นไม่ได้ถูกกดขี่ข่มเหงบาปกรรมเก่าที่เคยทำไว้ก็คือเป็นคนที่ชอบอิจฉาริษยาผู้อื่นเห็นใครได้ดีเขาได้รับการสักการะเคารพบูชาก็มีความริษยามีความอิจฉาเขาในลาภสักการะของเขาแบบนี้ตัวเองเกิดมาก็จะเป็นคนที่มีศักดาน้อยมีอำนาจวาสนาน้อยซึ่งกลับกันคนที่เขาไม่มีความอิจฉาริษยาพอเขาเกิดมาในชาตินี้เขาจะเป็นคนที่มีศักดาใหญ่มีศักดามากคือมีอำนาจวาสนามากเพราะนั้นคนที่เกิดมาแตกต่างกันแบบนี้มีศักดาน้อยศักดามากเพราะสร้างเหตุปัจจัยที่ตรงกันข้ามหรือบางท่านเองเนี่ยเกิดมาหล่อเกิดมาสวยคือผิวพรรณเนี่ยดีรูปก็งาม เกิดมาแล้วก็รูปร่างก็ดี หุ่นก็ดี อันนี้เขาสร้างบาปกรรมด้วยการเป็นคนที่ไม่โกรธคนอื่น ใครจะด่าใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่โกรธแค้นขัดเคือง คือเป็นคนที่ยิ้มให้ตลอดนิ่งตลอดก็คือไม่โกรธใครเลย แต่กลับกันคนที่เกิดมาแล้วผิวพรรณทราม เกิดมาแล้วผิวพรรณหยาบกระด้าง เกิดมาไม่หล่อไม่สวย หน้าตาก็ไม่ดีคนเหล่านี้ใครว่าเล็กน้อยนิดหน่อยก็เกิดความโกรธแค้นขัดเคือง เกิดความขัดใจ การสร้างกรรมแบบนี้ไว้ในอดีตชาติ มาเกิดเป็นมนุษย์นี้จะเป็นคนที่รูปไม่งาม หน้าตาเกิดมาไม่หล่อไม่สวย หรือบางท่านเองเกิดมาไม่หล่อไม่สวยแล้วเรายากจนอีก คนที่เกิดมายากจนก็เพราะว่าไม่รู้จักทำบุญให้ทาน ไม่รู้จักการให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะ ให้เครื่องนุ่งห่มให้ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่ประทีปโคมไฟ ไม่เคยทำบุญทำทานเลย หรืออาจจะทำมาน้อยพอเกิดมาในชาตินี้ ทรัพย์สมบัติมีน้อยเงินทองก็มีน้อยลำบากยากจนเกิดมาก็ไม่มีอันจะกิน แต่กลับกันบางท่านเองเกิดมาบนกองเงินกองทอง มีเงินทองมากมาย มีที่นาที่สวนที่ไร่ มีทรัพย์สมบัติเยอะแยะเหลือกินเหลือใช้ คนเหล่านี้เขารู้จักการให้ทานและทำทานมามาก อย่างเช่นให้ข้าวให้น้ำให้ยานพาหนะ ให้ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ ทำบุญให้ทานตลอดโดยไม่ได้ขาด แต่การทำบุญให้ทานของเขาเขาก็รักษาศีลด้วย ไม่ใช่ทำบุญทำทานอย่างเดียว เป็นคนที่มีศีลก็มาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีทรัพย์สมบัติมาก หรือบางท่านเองเกิดมาสูงศักดิ์ด้วย นอกจากร่ำรวยยังเกิดมาในตระกูลสูง อย่างเช่นตระกูลกษัตริย์ตระกูลข้าบดีตระกูลพราหมณ์อย่างเนี้ย เป็นคนเกิดมาในตระกูลมั่งคั่ง เพราะอะไร เพราะเขาเป็นคนที่รู้จักกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ คือเขาเป็นคนที่ไม่กระด้างเย่อหยิ่ง เป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน คนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยเกิดมาในตระกูลสูง เกิดมาก็สูงสัก คือเขารู้จักกราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ รู้จักบูชาคนที่ควรบูชา รู้จักเคารพคนที่ควรเคารพ รู้จักให้ทางคนที่สมควรแก่ทาง นับถือคนที่ควรนับถือ แต่กลับกันบางท่านเนี่ยเป็นคนที่กระด้างเย่อหยิ่ง ไม่กราบไหว้ไม่บูชาคนที่ควรบูชา ไม่กราบไหว้คนที่ควรกราบไหว้ เป็นคนที่เย่อหยิ่ง อย่างเงี้ยเกิดมาในตระกูลต่ำ หรือยิ่งถ้าไม่ให้ทานเกิดมาก็ยิ่งลำบากยากจน เพราะฉะนั้นการสร้างเหตุปัจจัยที่แตกต่างกัน มนุษย์เราเกิดมามันก็แตกต่างกัน ยิ่งบางท่านเนี่ยเกิดมาปัญญาทราม คือไม่มีปัญญาที่จะพินิจพิจารณาในข้อคิดข้อธรรมต่างๆ เพราะอะไร เพราะไม่เข้าไปหาสมณพราหมณ์ ไม่เข้าไปหาผู้รู้ สอบถามในเรื่องของกุศลอกุศล อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำไม่รู้ แต่กลับกันบางท่านเนี่ยมีปัญญามาก คือเขาเป็นคนที่เข้าหาผู้รู้ สอบถามในเรื่องของกุศลอกุศล อยากรู้อะไรก็สอบถาม สิ่งที่มีประโยชน์ สิ่งไหนไม่มีประโยชน์ก็สอบถาม การสร้างกรรมแบบนี้ทำให้ตัวเองนั้นมีปัญญามาก ฉะนั้นมนุษย์เราเกิดมาแตกต่างกันก็ด้วยเหตุปัจจัยแบบนี้แหละ การสร้างเหตุที่ไม่ดีมันก็นำมาสู่ผลไม่ดี การสร้างเหตุที่ดีก็ได้รับวิบากกรรมที่ดี ฉะนั้นเราเองมีโอกาสเกิดมาแล้วในชาตินี้ ถ้าเราสร้างเหตุปัจจัยมาไม่ดี เราเกิดมาลำบากยากจนเกิดมาสุขภาพไม่ดี เกิดมาศักดาน้อย เกิดมามีปัญญาน้อย เกิดมาอยู่ในตระกูลต่ำ เราก็พยายามอัปเกรดตัวเองสร้างเหตุปัจจัยใหม่ไปในทางที่ดี เพราะการที่จะมีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์สักครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ ชาตินี้เราได้ความเป็นมนุษย์ ถือว่าโชคดี มีโอกาสที่จะกลับตัวกลับใจสร้างเหตุปัจจัยใหม่ที่ดี พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าโอกาสในการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยอุปมาเหมือนน้ำท่วมโลก แล้วใต้น้ำที่ท่วมโลกเนี่ยมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด 100 ปีมันจะโผล่มาสักครั้งหนึ่ง แล้วมีคนทิ้งแอกซึ่งเจาะรูไว้เพียงรูเดียวทิ้งลงไปในน้ำ เมื่อไรเต่าตาบอดที่โผล่มาทุก100 ปีจะเอาหัวเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่ที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในน้ำ ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะในแต่ละวันเนี่ยแอกไม้ไผ่ก็ถูกลมพัดไปทางโน้นทีทางนี้ที ฉะนั้นกว่าเต่าตาบอดตัวเนี้ยจะโผล่มาทุกๆ100 ปีเอาหัวเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่โอ้เป็นเรื่องที่ทำได้ยาก พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าไอ้เต่าตาบอดที่เอาหัวเข้าไปในรูแอกไม้ไผ่ยังจะง่ายกว่าการที่เรามาเกิดเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่เกิดได้ยากมาก เราเกิดมาในชาตินี้มีโอกาสในชาตินี้สร้างเหตุปัจจัยใหม่ที่ดี สร้างวิบากกรรมใหม่ที่ดี พยายามปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญา หรือถ้าเป็นไปได้อย่าเกิดเลยดีกว่า เพราะการเกิดนั้นมันจะต้องแก่เจ็บและตายมันคือทุกข์ ถ้าพ้นจากความทุกข์ได้เลยในชาตินี้เป็นเรื่องที่ดีอย่างมาก และการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ก็คือการปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญาหรือในอริยมรรคมีองค์8นั่นเอง เพราะถ้าเราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นหรือก้าวไปสู่อริยะในภพชาตินี้ แน่นอนจะต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏและถ้าเราไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดา ถ้าเราตกต่ำไปกว่ามนุษย์ล่ะ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยต้องวนเวียนอยู่ในทุกขติภูมิ ซึ่งเป็นภพภูมิที่มีแต่ความทุกข์ฝ่ายเดียว ขนาดมนุษย์มีสุขมีทุกข์อย่างขนาดนี้ ไม่ต้องพูดถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ทุกข์มากๆ อย่างที่พระพุทธองค์นั้นตรัสว่านรกเปรียบเสมือนตกไปในหลุมถ่านเพลิง สัตว์เดรัจฉานเปรียบเสมือนตกลงไปในหลุมอุจจาระ เปรตวิสัยเปรียบเสมือนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีใบที่เบาบาง มีแต่ความทุกข์โดยส่วนเดียว นี่คือภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เรารีบสร้างเหตุปัจจัยที่ดี ถึงแม้ว่าเราจะมามืดก็ขอให้ไปสว่างถ้ายังไม่หลุดพ้น หรือถ้าเรามาสว่างแล้วก็ให้สว่างต่อไปถ้ายังไม่หลุดพ้น อย่ามามืดไปมืด หรืออย่ามาสว่างแล้วไปมืดเลย มันมีแต่ความทุกข์ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับข้อคิดข้อธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน อนุโมทนาสาธุครับ